สภาวัฒนธรรมอำเภอลานกระบือและสภาวัฒนธรรมอำเภอพรานกระต่ายร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรได้จัดโครงการสานสัมพันธ์วัฒนธรรมกำแพงเพชรสู่อีสานณจังหวัดสระแก้วและจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กลุ่มเป้าหมายเป็นเครือข่ายวัฒนธรรมอำเภอลานกระบือจำนวน สี่สิบ คนและอำเภอพรานกระต่ายจำนวน แปดสิบ คน วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรมซึ่งถือเป็นการเชื่อมสัมพันธ์อันดีระหว่างภูมิภาคทั้งยังเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัดกำแพงเพชรโดยเครือข่ายวัฒนธรรมของจังหวัดกำแพงเพชรสู่อีสาน
สู่ปลายทางในการค้นหา
วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะเดินทางถึงจังหวัดสระแก้วได้เข้าศึกษาดูงานณเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์พบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมของชุมชน
ล่วงเลยผ่านไปถูกกลืนกับกาล
จากนั้นคณะเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเขาฉกรรจ์นำชมปราสาทสะดกก๊อกธมตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วปราสาทสร้างด้วยหินทรายหันหน้าไปทางทิศตะวันออกสะดกก๊อกธมเป็นภาษาเขมรแปลว่าแหล่งของต้นกกมีอาณาบริเวณกว้างขวางประกอบด้วยองค์ปราสาทสามหลังมีกำแพงศิลาสองชั้นคูน้ำล้อมรอบโคปะระหรือซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกมีวิหารคดบรรณาลัยสองหลังมีปราสาทหลังกลางเป็นปรางประธานช่วงบ่ายเดินทางไปเที่ยวชมวิถีชีวิตและวัฒนธรรมการซื้อขายระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐกัมพูชาณตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ความจริงในการค้นหาเป็นบันทึกล้ำค่าและยิ่งใหญ่ เขียนเรื่องราวเอาไว้ในใจ
วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา ถึงจังหวัดนครราชสีมา แวะที่ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง ได้รับการต้อนรับจากเทศบาลตำบลหินดาด และกลุ่มแม่บ้าน ชมศิลปะการแสดงของอีสาน จากเด็กในชุมชน จากนั้นเดินทางไปนมัสการหลวงพ่อวัดอุทัยมคาราม ซึ่งเป็นวัดที่ชาวตำบลหินดาดเคารพสักการะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เดินทางเข้าชมปราสาทหินพิมาย ซึ่งตั้งอยู่ในตัวอำเภอพิมาย ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของโคราช เป็นระยะทาง หกสิบ กิโลเมตร ตามเส้นทางสายมิตรภาพโคราชขอนแก่น ปราสาทหินพิมายหันหน้าไปทางทิศใต้ แผนผังของปราสาทแบ่งเป็นสามส่วนคือ ลานชั้นใน มีทางเดินกว้าง สองเมตรสามสิบห้าเซนติเมตร เดินทะลุกันได้ตลอดทั้งสี่ด้าน หลังคามุงด้วยแผ่นหิน มีปรางประธานสร้างด้วยหินทราย ตั้งอยู่กลางลาน ฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสอง หน้าบันและทับหลังส่วนใหญ่ สลักเป็นภาพเล่าเรื่องรามายณะ รามาวตาร และกฤษณาวตาร ส่วนทับหลังของประตูชั้นใน เป็นภาพทางคติพุทธศาสนา นิกายมหายาน ด้านหน้าปรางประธานเยื้องไปทางซ้ายและขวา มีปรางองค์เล็กอีกสองหลัง องค์ทางซ้ายสร้างด้วยศิลาแลงเรียกปรางพรหมทัต ปรางทางด้านขวาสร้างด้วยหินทรายแดงเรียกปรางหินแดง ถัดจากระเบียงโคดออกมาเป็นลานนอก ล้อมรอบด้วยกำแพงอีกชั้นหนึ่ง ประกอบด้วยอาคารที่เรียกว่าบรรณาลัยสองหลัง ตั้งคู่กันอยู่ทางทิศตะวันตก มีสระน้ำอยู่ทั้งสี่มุม ทางเข้าด้านหน้ากำแพงชั้นนอก มีสะพานนาคราชและประติมากรรมรูปสิงห์ ถัดจากกำแพงชั้นนอกออกไป ยังมีกำแพงเมืองล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง ปัจจุบันมีให้เห็นชัดเจนทางด้านทิศใต้ นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศใต้ อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ค่าเข้าชมชาวไทยคนละ สิบ บาท ชาวต่างประเทศคนละ สี่สิบ บาท จากนั้นเดินทางไปชมต้นไทรงาม อยู่บนฝั่งแม่น้ำมูล บริเวณเขื่อนพิมาย ก่อนข้ามสะพานท่าสงกรานต์เข้าตัวอำเภอพิมาย ไทรงามแห่งนี้มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ให้ความร่มรื่นสวยงาม มีพื้นที่ครอบคลุมบริเวณประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางฟุต รู้จักกันมานานตั้งแต่สมัยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ เสด็จประพาสเมืองพิมายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เป็นสถานที่พักผ่อนของนักท่องเที่ยว
ท้องฟ้าก็สวยงาม พระอาทิตย์ตื่นสาย พระจันทร์นั้นหายไป หายไปถึงหลังบ้านดอกหญ้าก็เริ่มบาน อากาศ
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เดินทางถึงตำบลหนองหัวฟาน ได้รับการต้อนรับจากเทศบาลตำบลหนองหัวฟาน อำเภอสแกแสง ซึ่งมีเอกลักษณ์ประจำหมู่บ้านคือ ใช้หัวฟานจำลอง โดยนำเขาจริงมาประดับติดไว้ที่ประตูทางเข้าอาคาร ฟานมีลักษณะคล้ายเก้ง สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นภาษาถิ่นของชาวตำบลหนองหัวฟาน
เธอมีความหมาย กว่าใคร
วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ช่วงเช้าเดินทางไปกราบอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี เป็นอนุสาวรีย์แด่วีรกรรมอันกล้าหาญของวีรสตรีไทย สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตั้งอยู่กลางเมือง ชาวต่างถิ่นและชาวเมืองโคราช นิยมมาสักการะและขอพรจากย่าโมอยู่เสมอ อนุสาวรีย์หล่อด้วยทองแดงรมดำ แต่งกายด้วยเครื่องยศพระราชทานในท่ายืน หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงเทพ ตั้งอยู่บนฐานไพทีสี่เหลี่ยม ย่อมุมไม้สิบสอง ซึ่งบรรจุอัฐิของท่าน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ได้ยกทัพเข้ายึดเมืองโคราช คุณหญิงโมได้รวบรวมชาวบ้านเข้าสู้รบ ต่อต้านกองทัพของเจ้าอนุวงศ์ไม่ให้ยกมาตีกรุงเทพได้เป็นผลสำเร็จ ประชาชนพร้อมใจกันจัดงานเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายนเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณความดีของท่าน เวลา เก้านาฬิกาเดินทางไปนมัสการพระที่วัดศาลาลอย ปัจจุบันมีจุดเด่นอยู่ที่พระอุโบสถที่สร้างใหม่ ซึ่งได้รับรางวัลดีเด่นแนวบุกเบิกอาคารทางศาสนา จากสมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชูปถัมภ์ ใช้วัสดุพื้นเมือง กระเบื้องดินเผา ด่านเกวียนนาประดับตกแต่ง ปัจจุบันจะมีผู้เข้ามาแก้บนโดยใช้เพลงโคราช เป็นเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของคนโคราชเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที เดินทางศึกษาดูงานหมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน อำเภอโชคชัย อยู่ห่างจากตัวเมือง สิบห้า กิโลเมตร ตามทางหลวงสาย สองร้อยยี่สิบสี่ โคราชโชคชัย ชาวบ้านใช้ดินริมฝั่งแม่น้ำ มาปั้นภาชนะใช้สอย และทำสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันด่านเกวียนมีชื่อเสียงมากในฐานะที่ผลิตเครื่องปั้นดินเผาได้สวยงาม นักท่องเที่ยวนิยมไปชมวิธีการผลิต และซื้อหาเครื่องปั้นดินเผาขนาดต่างๆอยู่เสมอ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เข้าชมพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ตั้งอยู่ที่บ้านโกรกเดือนห้า อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา แม้จะยังไม่เปิดเป็นทางการ แต่ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาชมกันมาก เนื่องจากว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่งในเจ็ดของโลก ที่รวบรวมเอาเรื่องราวของไม้กลายเป็นหินไว้ให้ศึกษาอย่างเต็มรูปแบบ ไม่เพียงแต่ไม้กลายเป็นหินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงฟอสซิลของสัตว์ดึกดำบรรพ์และกระดูกไดโนเสาร์อีกด้วย พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน แบ่งการจัดแสดงออกเป็นสามส่วนด้วยกันคือ พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ถือเป็นไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ได้รวบรวมเอาไม้กลายเป็นหินมากกว่าร้อยชนิด อายุประมาณ แปดแสน ถึง สามร้อยยี่สิบ ล้านปี มาจัดแสดงไว้ หากนักท่องเที่ยวมาชม ก็ขอแนะนำให้เข้าไปปูพื้นฐานกันก่อนที่ห้องชมวีดิทัศน์เรื่องกำเนิดโลก หลังจากรู้เรื่องราวการกำเนิดโลกแล้ว จากนั้นก็จะเข้าสู่สวนจัดแสดงเรื่องราวต่างๆของไม้กลายเป็นหิน ที่จะพบคำตอบว่าไม้กลายเป็นหิน คือไม้ที่กลายสภาพไปเป็นหิน เกิดขึ้นได้ เพราะมีสารละลายแร่แทรกซึมเข้าไปแทนที่เนื้อไม้ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและโครงสร้าง สำหรับประเทศไทยนั้น จังหวัดที่พบไม้กลายเป็นหินมากที่สุดคือจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งไม้กลายเป็นหินที่มีอายุมากที่สุดนั้น พบที่อำเภอปากช่องและวังน้ำเขียว มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี สิ่งที่ไม่ควรพลาดชมในพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินนี้ก็คือ ไม้กลายเป็นหินอัญมณี พบที่บ้านมาบเอื้อง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา อายุประมาณ แปดแสน ปี นอกจากนั้นยังมีตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับไม้กลายเป็นหินของประเทศต่างๆอีกด้วยเช่น ในประเทศไทยเชื่อกันว่าหากใครได้สัมผัสก็จะทำให้มีอายุยืนยาว แต่สำหรับคนที่อยากได้ไม้กลายเป็นหินมาไว้ในครอบครอง ต้องระวังจะถูกจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับอีก เจ็ดแสน บาทด้วย หากอยากดูไม้กลายเป็นหินในบรรยากาศแบบธรรมชาติ ก็ต้องออกมาชมที่ด้านนอกอาคารพิพิธภัณฑ์ เพราะตรงส่วนนี้ได้จัดทำเป็นสวนไม้กลายเป็นหิน และมีไม้กลายเป็นหินจากหลายแหล่งที่มาจัดแสดงไว้ในบริเวณนั้น ต่อมาพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์จัดแสดงฟอสซิลช้างที่พบในโคราชถึง เก้า สกุล จาก สี่สิบสอง สกุลทั่วโลก ส่วนใหญ่มีอายุเก่าแก่กว่าช้างแมมมอธของไซบีเรียและอเมริกาเหนือเสียอีก ที่นี่เราจะได้เห็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างช้างสี่งา ช้างงาจอบ ช้างงาเสียม ที่มีอายุประมาณ สิบหกถึงห้า ล้านปี สุดท้ายคือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ จะเห็นได้ถึงไดโนเสาร์โคราช หก สายพันธุ์ อายุประมาณ ร้อยล้านปี จะได้สนุกสนานไปกับห้องฉายภาพเคลื่อนไหว เป็นเรื่องราวของไดโนเสาร์กินเนื้อจอมโหด ปะทะกับอีกัวโนดอนใจเด็ด เป็นวีดิทัศน์ที่สร้างด้วยเทคนิควิดีโอแอนิเมชัน ฉายรอบทิศทางบนผนังโค้ง สามร้อยหกสิบ องศา เรียกว่าไดโนเสาร์กระโดดจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งข้ามหัวผู้ชมกันเลยทีเดียว ผลิตภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินตั้งอยู่ห่างจากตัวเมือง ยี่สิบสาม กิโลเมตร เปิดให้เข้าชมทุกวันในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ขณะนี้ยังไม่เก็บค่าเข้าชม เนื่องจากยังไม่เปิดบริการอย่างเป็นทางการ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง หก หก หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แวะนมัสการหลวงพ่อโตอำเภอสีคิ้ว หนึ่งในความภาคภูมิใจของชาวอำเภอสีคิ้ว ด้วยบุญกุศลอันแรงกล้าของคุณสรพงษ์ชาตรี ประธานดำเนินการก่อสร้างองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี องค์ใหญ่ที่สุดในโลกณอำเภอสีคิ้ว ซึ่งมีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเข้ามานมัสการกราบไหว้มากมาย ท่านใดที่มุ่งหน้าสู่อีสาน บนถนนมิตรภาพ จะผ่านอำเภอสีคิ้ว สังเกตเห็นวิหารอันยิ่งใหญ่ อยู่ติดถนนขาออกจากกรุงเทพ ก่อนถึงตัวเมืองโคราชเพียง สี่สิบ กิโลเมตร ภายในบริเวณวิหารจะตกแต่งจัดสวนด้วยต้นไม้และดอกไม้อย่างสวยงาม การเดินทางก็สะดวก
เหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป
จากการศึกษาดูงานตามโครงการสานสัมพันธ์เครือข่ายวัฒนธรรมกำแพงเพชรสู่อีสานณจังหวัดสระแก้ว และจังหวัดนครราชสีมาในครั้งนี้ ทำให้เกิดเครือญาติ เครือข่ายทางวัฒนธรรมเพิ่มขึ้น มีความรู้ความเข้าใจในมิติทางวัฒนธรรม สามารถนำประสบการณ์ที่ได้มาปรับใช้กับงานวัฒนธรรมของอำเภอลานกระบือ โดยเฉพาะคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนเรื่องราว พัฒนาการสังคมมนุษย์ที่เป็นรูปธรรมได้แก่ การตั้งถิ่นฐาน อาคาร บ้านเรือน ตลาด โรงสี ชุมชน วัด โบราณสถาน และนามธรรมได้แก่ วิถีชีวิต ผู้คน เอกลักษณ์ ความเชื่อ ประเพณี ของชาวอำเภอลานกระบือ โดยการนำทุนทางวัฒนธรรม มาเพิ่มและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยการพัฒนาไปสู่แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมต่อไป อำนวยการผลิตโดยสภาวัฒนธรรมอำเภอลานกระบือ นายธำรงจันคง ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอลานกระบือ นายสมนึกจันพุทธ รองประธานสภาคนที่หนึ่ง นายสุภชาติบดีรัตน์ รองประธานสภาคนที่สอง นายฟักนวลทิม กรรมการ นายพิชัยบำรุงพงศ์ กรรมการ นายอุทัยสุภกิจเจริญ กรรมการ นายระม่อมเกตแก้ว กรรมการ นายภัทรพลพัชนี กรรมการ นายสิริพงษ์เฟืองลิขิต กรรมการ นายแลอ้นอิน กรรมการ นายเดชาสมบูรณ์ศิลป์ กรรมการ นายทองดีอรุณโน ผู้ช่วยเลขาธิการ นางวรรณาทัพมงคล นักวิชาการวัฒนธรรมหกว ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการสภาวัฒนธรรมอำเภอลานกระบือ นางสาวอัชราอ่อนจันทร์ วัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ที่ปรึกษา ขอขอบคุณผู้สนับสนุนงบประมาณ สำนักงานเทศบาลตำบลลานกระบือ องค์การบริหารส่วนตำบลลานกระบือ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนพลวง
จากดวงใจ
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง
สองดวงที่ซื่อตรง
และองค์การบริหารส่วนตำบลจันทิมา
บนแผ่นดินแห่งความรักด้วยศรัทธาที่มั่นคง รักย่อมยืนยงตลอดไป ขอแค่มีเธอกับฉัน และมีรักที่ผูกพันหัวใจ ก็สุขแล้วบนแผ่นดินกว้างไกล แห่งรัตนโกสินทร์